To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ
วันนี้ผมผู้ว่าเดี่ยวไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนที่ห้าสิบแปดก็ได้พาลูกๆหลานๆ To be number one Idol นะครับโดยเฉพาะชมรม To be number one พิจิตรของเรานะครับพาลูกหลานวัยรุ่นซึ่งเป็นวัยที่กำลังที่จะ กำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับได้ทำกิจกรรม ดีๆที่เป็นประโยชน์แทนที่จะไปติดยาเสพติดก็ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งยาเสพติดก็มาทำกิจกรรมร่วมกับทางจังหวัด ไม่ออกจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้คนพิจิตรให้ชาวพิจิตรนะครับก็ก็เป็นโครงการดีๆก็ต้องขอบคุณทางชมรม To be number one จังหวัดพิจิตรที่ได้มาร่วมนะครับร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งโครงการนี้เป็นการช่วยแก้ปัญหาและป้องกัน ยาเสพติดนะครับ
สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครๆจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริงอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราเยาวชน To be Number One ได้รับโอกาสดีๆ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรให้เข้าร่วมกิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตรครับ ในกิจกรรมผู้ว่าพาทำ To be Number One ครับเย้
คือความฝันคนรุ่นใหม่ จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี To be number one To be number one ฝันของพ
เดือนหน้าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมรม To be Number One จังหวัดพิจิตรเราก็จะไปประกวด จัดแสดง To be Number One ที่เมืองทองธานีนะครับเป็นงานของของทูลกระหม่อมนะครับที่ท่านเป็นองค์พระประธาน To be Number One ขอเชิญชวน ชาวจังหวัดพิจิตรและจังหวัดข้างเคียงให้กำลังใจลูกๆหลานๆที่ไปแสดงออกเพื่อกิจกรรมคนรุ่นใหม่ วัยรุ่นเพื่อห่างไกลยาเสพติด ด้วยครับ
สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองไม่ดีไม่แพ้ใครๆจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริงอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองไม่ดีไม่แพ้ใครๆจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริงอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการ